อุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน
โอเคไหม
ขอแบบแห้ง ไม่ใส่น้ำ
หมายถึงอย่างไร
ไม่มีดนตรี ขอคีย์ค่ะ
ให้เขาเล่นให้ไงเหรอ
บนทางเดิน
ฮะ
ผมเมื่อย
มันไม่
บนทางเดินแห่งความฝันนี
แรก้แรกแรกแป๊บหนึ่งอย่าโบนทางเดินแห่งความ
บนทางเดินแห่งความฝันนี
เน้นมาบนไม่เอา
้
มันโบนมันไม่
บนทางเดินแห่งความฝันนี้
มันเป็นเป็นสระโอบอใบไม้อะระวังดีๆเป็นเป็นโบนทางเดินระวังดีไม่ครับอ่ะงั้นไม่ติดละว่า
บนทางเดินแห่งความฝันนี้
อาจไม่มีพรมแดงปูทาง อุปสรร
อุปสรรคความ
ค
อะไรเนี่ย
ไม่มันแยกไม่ได้มันแยกไม่ได้ เอาใหม่
นี่ไปฉี่ได้ไหมฉี่จะแตก
เหมือนเหมือนจะผิดคีย์ตอนแรก
เห็นไหมมันแยก
พี่อย่าหยุดเดี๋ยวโดนตัวน้ำ
แล้วที่นี่แกกลับมายากเลย
อ่ะ
พี่อยากโดนตัวน้ำพูดจริง ปวดฉี่
ขับยากเลย บนทางเดิน
เอาเอาเอ็มก่อนได้เลยมาต่อเลย
ลงโทษเลย เออเอมขึ้นได้หน่อยดิตอนนี้ขึ้นไม่ได้เลย
นะคะแนนไม่ได้ไม่เลิกไม่เอาแล้วไปทำกันบ้านเอง
บนทางเดินแห่งความฝันนี้
ถ้าคนอื่นจะร้องได้เวลาได้อย่างนี้
อาจไม่มีพรมแดง
อ่ะเห็นไหม
ต่อให้ขึ้นเลย
ไม่เอาไม่เอา ไปทำกันบ้านพอไม่เอาแล้ว
โอ้ไม่เอาไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่เอาแล้วไปฟังก่อนไปฟังก่อน ไปฟังก่อนพรุ่งนี้ไม่มีเวลาแล้วร้อง
ไป
ไปทำกันบ้าน
เพลงกันนะเพลง
เฮ้ยแม่ ไม่ไม่ไม่ก็จะได้รู้ว่าที่คนหนึ่งคนอ่ะเงียบ ให้มันรู้ว่าคนหนึ่งคนมันคือเสียหายทั้งหมด
อืม
ถ้าไม่ได้ no more คุณนิด
ไม่ให้หรอ
คิดคำขาด
ทำกันบ้าน
จะได้รู้ต้องรับต้องต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำได้แล้ว ถ้าจะมาขำตลกอยู่แล้วเพื่อนทั้งหมดไม่ได้ซ้อมก็ให้มันรู้ไป อ่ะ
ต่อค่ะ
ไป
ต่อค่ะ
อ่าฮะ
เพลงเดียว
ก็ขอฟังเพลงเดี่ยว ขอฟังเพลงไม่ใช่เพลงเดี่ยวเพลงเพลงเพลงคู่เพลงหลัก
ครูเป็นครู ทำกันบ้านแล้วค่อยว่าว่ากันพรุ่งนี้
ไป พูดที่หนึ่ง
เอาน้ำไปไหนอะ น้ำไปฉี่ บ้างอะ
Oh, and love, oh love, I'll be that fool for you.
I'm sure You know I don't mind.
แต่ว่า
พี่ร้องยูโนไม่ได้
ให้มันเป็นเพลงบนทางเดิน
อ่ะ เอาละ
อ่ะอีก
เคียง
เอาละ
อีกล็อตหนึ่งอีกล็อตหนึ่งลูก
ที่จะมีเพียงเสียงเธอกับ
ขออีกรอบหนึ่งขอแค่ครึ่งเพลงนะ นะนักเรียนนะ
ครั้งที่รัก
เอาเหงาเลยลูกมา
ของเธอส่องใจ
เหงาเลยไป
ฉันมีปลายทางเนี่ยพอมันให้มันเป็นเพลงบนทางเดินเคียง ให้มันเป็นเพลงบนทางเดินเคียง
เหงื่อแตกเลย
ที่จะมีเพียงเสียงเธอ
ไม่ใช่ละ อันนั้นมันเมโลดี้แล้ว ให้มันเป็นเพลงมันเป็นเมโลดี้
ไปฟังก่อนอย่าเพิ่งเดา
เออ
อย่าเพิ่งไปเดาก่อนอย่าไปเดามัน ไปฟังก่อนคิว
ไงล่ะ วีคสองของพวกเธอมันจิบจอยมาก
นักเรียนลุกขึ้นยืนแล้วก็เงียบ ลุกขึ้นยืนแล้วก็เงียบปิดปากไว้แม็กวางของก่อนวางของก่อนครับวางของก่อนคนเงียบอีกครั้งนะแล้วก็ไม่พูดกันนะ เดี๋ยวพี่เมย์พี่เมย์ขอฟังเพลง Theme อีกครั้งหนึ่งเรียนรู้แล้วนะว่าต้องตั้งใจขนาดไหน พอไม่ตั้งใจมันก็จะมีปัญหาเข้าใจไหมโอเคตั้งใจครับตั้งใจ ใครขึ้นก่อน แม็กขึ้นก่อนโอเคนะสุดท้ายละแล้วเดี๋ยวจะไปละ
พี่อย่าทำได้กันดิ
โอเคนะ
เป็นไรพี่
โอเคนะ อ่ะอ่ะโอเคปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนยังไม่ได้ฟังไม่เป็นไรให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตั้งใจดีๆไม่เล่นกันไม่เล่นโอเค นะพร้อมครับไป ผิดอย่าหัวเราะ ผิดปล่อยผิดไป ผิดปล่อยผิดไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ผิดปล่อยผิดไปอย่าหัวเราะ
บนทางเดินในความฝันนี้
อาจไม่มีพรมแดงปูทาง อุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน แต่จุดหมายปลายทางของใจ
จุดพลั ให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า บนทางเดินที่ดูยาวไกล
กายและใจ ยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ
อาจจะล้มจะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทางที่เหลือเกิน วันจะเป็นอย่างฝันไป จะ ทำให้ได้
เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้าฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาด้วยใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้นจะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้าฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาด้วยใจฝันจะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้นจะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ มันไม่เคยใจเกินใจ บอกคนอย่างฉันจะให้ฝัน ของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ไม่เคยท้อ บอกตัวเอง ว่าในสักวันจะต้องเป็นของฉัน Academy Fantasia Academy Fantasia Academy Fantasia.
โอเค ก็ชอบความสดใสความน่ารักแล้วก็ความทะเลนของพวกเราแต่ว่ามันจะต้องมีมีเวลาที่เหมาะสมกับการที่จะต้องทำบางทีก็ดูพวกเราแล้วก็สนุกแล้วก็ขำ แล้วก็ทำให้ทำให้ให้เรารู้สึกเออสดชื่นและดูดีขึ้นแต่ในบางครั้งบางบางเวลามันจะต้องรู้จักกาลเทศะ เพราะฉะนั้นคุณรถเห็นดูทางบ้านหลายๆครั้งในคลาสอื่นด้วยเหมือนกันที่พวกเรายังไม่ค่อย ยังไม่ค่อยแบบคือจริงๆเราตั้งใจเวลาเรียนเราเรียนจริงๆเราก็เห็นนะ เวลาเราสอนตัวต่อตัวเราก็จะเห็นว่าทุกคนตั้งใจจริงแต่พอเวลาพวกเรารวมกันเมื่อไหร่แล้วเนี่ยบางทีมันเสียเวลาไปนิดๆหน่อยๆให้ระมัดระวังตรงนี้ด้วยเข้าใจไหมแม่เข้าใจนะครับนะรถฝากไว้ทุกคนนะเอาใจช่วยแล้วก็ ความทะโมนความขี้เล่นความอะไรเนี่ย เราอยู่ด้วยกันให้มันลดน้อยลงไปนิดหนึ่งแล้วก็ตั้งใจจริงๆหวังว่า week นี้จะเป็น week อีก week หนึ่งที่นักเรียนทำได้ดีที่สุด เราอยากเห็นนักเรียนทำดีที่สุดเราอยากจะได้ยินคำ คำคำคอมเมนต์มาว่าเออ อย่างนี้สินะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นนิดๆหน่อยๆมันทำให้สมาธินักเรียนเนี่ยเสียไปเลยนะจริงๆเพราะฉะนั้นการออกมายืนซ้อมแม้แต่เนี่ย เราเห็นว่าพอนักเรียนยืนออกมายืนซ้อมปุ๊บเนี่ยเธอยังเล่นทุกที่น้ำระวังดีๆสมาธิเธอหลุดแล้วก็อีกหลายๆคนเวลาเนี่ยนะอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เธอไม่นิ่งเนี่ยพอเธอไม่นิ่งแล้วเนี่ย มันมันมันไม่ใช่อ่ะมันสมาธิมันก็ไม่ถึงแม้จะเป็นการซ้อมอย่าอย่าให้
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่แม็กจำเนื้อนะลูกเนื้อพี่แม็กยังจำไม่ได้เลยนะ ใช้ให้เวลากับตัวเองเยอะๆอยู่กับตัวเองเยอะๆมีสมาธิเยอะฟังเพลงเยอะๆนะเล่นน้อยๆ ดีแล้ว มันจะเป็นจุดเปลี่ยนแปลงแม็กก็ได้เข้าใจว่าเวลาแม็กจะทำอะไรแม็กต้อง stop หยุดตัวเองให้ได้
แม็กหยุดไม่ได้คือ
แม็กหยุดครูเห็นรู้ว่าแม็กหยุดไม่ได้ไงก็ครูก็ครูถึงต้องหยุดให้แม็กไงเข้าใจปะ
ใช่แบบ ไม่แบบแม็กก็พยายามแต่แบบแม็ก คือน้ำเข้ามาถามแม็กมันแบบแม็กก็รู้สึกอยู่แล้วน้ำก็เข้ามาถามแล้วก็ ไม่รู้เป็นคำถามหรือเปล่าแต่น้ำบอกว่า พี่ก็ดูจริงจังแล้วทำไมเวลาถึงเวลาพี่ชอบทำเล่นเนี่ยทำให้คนแบบแม็กแบบแม็กแม็กก็แค่บอกว่าแม็กไม่ได้ทำคือเราก็ไม่ได้อยากให้ใครเสีย
อืมอืม อืม อืม
แต่มันหยุดไม่ได้จริงไม่รู้จะรู้จะอธิบายไงก็เหมือนคนที่ เวลาร้องไห้แล้วแบบเขาบอกว่าอย่าร้องอย่าร้องแล้วก็มันมันคงจะเป็นแบบเนี้ย
นี่แหละเดี๋ยวจากนี้ไปมันจะหยุดได้ ไม่ร้อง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  เดี๋ยวจากนี้ไปมันจะหยุดได้ เดี๋ยวมันจะหยุดได้
นี่ จะบอกว่าเมื่อกี้ครูไม่ได้ว่านะแม็กนะเออเออเออ
ไม่ไม่คือคือมัน คือแม็กจะบอกว่าแบบ
วันนี้ อ่าทำไม
คือแบบมันหยุดไม่ได้นะไม่ใช่ว่าเราไม่จริงจัง
เอา โอเค โอเคไม่ครูจะบอกว่างี้คือวันนี้มันเยอะมากก็เดี๋ยวมันก็ต้องไปร้องอ่ารู้ก็ใครมันจะไปรู้ล่าอีกแล้วอันนี้อีกคือเพราะงั้นเนี่ยมันจะต้องมีสมาธิให้เยอะๆเข้าใจป่ะครับ
ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้โกรธคือหรือว่าอะไรแต่แบบ
เออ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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่คือเพื่อนก็เข้ามาถามแม็กว่าเออพี่ก็ดูจริงจังแต่หมายถึงเวลาพี่ชอบทำเล่นแบบ
อ่า อ่าอ่า อ่า
ไม่คือเราไม่ได้ทำทำเล่นทำอะไรแต่แบบ
อ่าอ่าอ่า
คือมันหยุดมันมันครูแบบไม่รู้จะพูดยังไงแบบเราก็รู้แล้วเขาจริงจังเราก็อยากจริงจังแต่มัน
โอเคโอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
มันมันเบรกไม่ได้หรอ
อ่าเพราะงั้นแม็กต้องหาให้ได้ว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้อย่างที่ครูโรจน์บอกคือครูเข้าใจแหละเหมือนเวลาเราหัวเราะเราหัวเราะเราหยุดไม่ได้อะมันเป็นอย่างนั้น
ใช่ก็พยายามบอกว่างั้นก็ให้คนอื่นร้องไปก่อนคือมันเริ่มไม่ได้
ไม่ต้องซีเรียสค่อยๆปรับไปค่อยๆปรับไปนะนึกเข้าใจเปล่าเพราะว่าสิ่งที่ครูให้ทำเนี่ยนะถ้าเกิดว่าครูดูแล้วมันไม่รอดอ่ะครูจะเอาออกหมดเลยครูไม่ให้ทำเลยเพราะงั้นครูจะทำให้แบบเหมือนแบบเออลองดูก่อนถ้าแม่ทำได้ทำถ้าทำไม่ได้ไม่ทำแค่นั้นเองจบแค่นั้นแต่ว่าลองดูก่อนเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือสมาธินั่นแหละแม็กอย่างอื่นนะไม่เป็นไรหรอก
เข้าใจไหมเข้าใจแบบไม่คือบางคนก็ยังไม่เข้าใจไม่
เออไม่เป็นไร
ไม่ก็ไม่ก็อยากให้เขาเข้าใจเหมือนกัน
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆนะ
ครับ
อย่าคิดเยอะเข้าใจป่ะนอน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 ให้หลับพรุ่งนี้ไม่มาพรุ่งนี้ไม่มา
ไม่ใช่ใช่คือเราแบบไม่เราไม่ได้อยากทำเล่นเราก็เข้าใจว่าคนอื่นรอเราแล้วใช่ป่ะแต่มันเอาไม่ได้มันเอาไม่อยู่อะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวว่า
เมื่อกี้ไม่มีใครโทษเรา
ใช่
เราก็ชิล
ไม่ก็รู้เป็นคำถามหรอ
ไม่มีใคร
ใช่
ไม่เป็นไรก็เหมือนบ่น
ก็รู้ก็พี่พี่รู้สึกไม่ดีแล้วน้ำบอกว่า เอ้ยพี่พี่ก็ดูเป็นคนจริงจังแต่หมายถึงเวลาพี่ชอบทำเล่นพี่ไม่ได้อยากทำเล่นเลยเข้าใจว่าคนอื่นรอแล้วพี่แบบอดแต่กดดันมากนะเพราะว่ามันต้องมาจริงจังเนี่ย
ไม่ได้โกรธไม่คือน้ำห่วงที่น้ำเคยพูดอีกแล้วไว้ตอนตอนวันนั้นเนี่ยน้ำก็เลยห่วง
คนแรกกดดันจริง
ห่วงมาก
เราทางเดินแหละทำนี้แหละ
แล้วไอ้ที่แบบเขารอเราเข้าใจป่ะมีใครบ้างที่แบบรู้ว่าเขารอแล้วแต่มันยังหัวเราะอยู่มันมันก็ไม่รู้กาลเทศะจนเกินไปแต่เราหยุดไม่ได้มันทำไม่ได้เงี้ย
เฮ้ยมันไม่มีใครคิดหรอกเว้ยเออมันเป็นไรเมื่อกี้แบบไม่ได้ซ้อมก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวก็มาซ้อมมันเอง
ซ้อมรอ
ไม่เป็นไร ซ้อมใหม่ป่ะเฮ้ยซ้อมใหม่ป่ะ
ขอบคุณค่ะ ครูฝันดีค่ะสวัสดีค่ะ ฝันดีค่ะ
ครูเอสวัสดีค่ะหนังสือที่ครูให้
กับกินบะ
Love you
จ้า
ตาเราโอแล้วนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยกระเป๋าคุณ
ไม่เคยมีกำลังใจให้
ออกไปแล้ว
ที่คุยดูใช่ไหม
ไม่ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่
วันนี้ฟังเพลงใช่ป่ะแยกแม็กแยกฟังเพลงก่อนดีกว่า รู้เลยว่าแบบ ยังไม่พอ เมื่อกี้ฟัง
เขาเป็นคนรับผิดชอบคนอื่นไง
ว่ายังฟังเพลงไม่พอแล้วซ้อมซ้อมเยอะกว่าฟัง
ไม่ได้ไม่เกี่ยวกับ
ไม่หนูก็ห่วงท่อนแรปด้วยไงเป็นท่อนที่เป็นนั่นแล้วแบบภาษาทั้งภาษาทั้งสำเนียง ทั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเดี๋ยว
อย่าเครียดนะ เอ๋ไม่มีใครหรอกเนาะ ยิ้มสิไม่เหมือนพี่แม็กเลย
เหมือนอยู่ต้องใช้เวลานิด
เอ๋ ตาเอ๋
ขอเวลาแป๊บนึงเดียว
สู้ๆน้องไปซ้อมทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวเจอกันซ้อมก่อน
เฮ้ยเลย
ซ้อมไปก่อนดิไม่เอาแล้ว โอเค
นอนวันนี้ไม่ไหวแล้วจริง
อืม
แล้ว
หนุ่มบ่าวกับสาวปาน
คือพยายามมานั่งอยู่คนเดียวแบบเออเข้าใจแล้วก็
กินบะหมี่กันไหม
แต่ที่มันแบบดึงก็คือคำถามจากน้ำคือมันดึงไปเลยนะแบบ เออน้ำมานั่งจ้องหน้าบอกพี่ก็ดูจริงจังอะแต่พี่ทำไมพี่ชอบทำเล่นนะจริงจัง มันแบบเฮ้ยเฮ้ย มันแบบเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยพี่ไม่น่า พี่มีไหม่ล่ะคนอยากทำให้คนอื่นเสียแล้วอยากอายมันไม่มีแต่เราหยุดไม่ได้คือเขาไม่เข้าใจเลยว่าเฮ้ยมันหยุดไม่ได้เว้ยอย่างเงี้ย ก็พยายามแบบคือเนี่ยเขาดึงกดดันรุนแล้วมันต้องไปพยายามไม่มีใครหรอกอยากมาตลก
เออเห็นแล้วเห็นหน้าแล้วแบบ มันก็ไม่ได้
แต่มันไม่ได้มันเออแล้วแบบแล้วแบบมาถามว่าทำไมพี่ชอบทำเล่นแบบ เราเราก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้ชอบทำเล่นเลยก็เข้าใจคนอื่นก็รอ
อืมซีเรียส
ก็เลยแบบเออไม่ไม่ก็เลยแบบ
ฝึกทำอะไรได้บ้างอ่ะอ่ะนั่งสมาธิก็ได้ปะ
ไม่ใช่ถึงเวลาตรงนั้นอ่ะคือเราก็ก็เลยอยากนั่งคนเดียวอย่างเงี้ยเขาใจแต่น้ำว่าเออหนูไม่ได้ซีแล้วเข้าใจแล้วก็ไม่ได้อยากกดน้องแต่แบบคือแบบคือคำถามเราไม่รู้ว่าเขาถามเออเขาถามแบบ
มันก็เจ็บอ่ะเนาะ ใช่ใช่
คือก็ไม่รู้ว่าแต่ feel แบบ feel ตอนนั้นอ่ะเออ
เด็กอ่ะก็รู้นะมันคงพูดอย่างนั้นอยู่แล้ว
feel นั้นแบบไม่ได้ feel แบบ ไม่ได้ feel แบบตลกอะไรเงี้ยนี่เราก็ไม่ได้ตลก
อืม นี่แหละ เขาพูดไม่ค่อยคิดด้วยนะกับน้องอ่ะเด็ก
เออเข้าใจแต่ว่าเออมันคำตลกแบบ
ศึกษาเลย อาบน้ำเลยนะ
ก็เลยแบบแค่แบบเอออยากพัก